สวัสดีทุกคนด้วยนะพบช่อง เจ๊จอยซอยแปด <coughs> คือวันนี้ เราจะมาทำโรงเรียนเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์กัน แต่ไม่มีใครเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ คือ F คือเราเข้ามาในเซิร์ฟธรรมดานี่แหละทุกคนเล่นทั่วไป แล้วมาเจอ FC ค่ะ FC คือน้องบอกว่าเข้ากลุ่มเราแล้ว นี่เรามาดูกันว่ามีใครบ้างนะคะ มีไอรีน FC พี่เมฆข้าวหอม FC พี่เมฆนะคะ แล้วคนนี้ไม่รู้พี่จำชื่อไม่ได้ เพราะพี่จำได้ว่าใน message อะพี่ไม่ให้ใครพิมพ์อะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มพิมพ์เลย เดี๋ยวบอกก่อน เดี๋ยวพี่เดี๋ยวบอกก่อน ด้วยบ้าน ที่ ต้องให้น้องเขาสร้างบ้านก่อน พี่มาดูกันน้องเขาจะทำ บ้านเราเป็นยังไง แบบนี้ ยี่สิบเจ็ด FC ตามแต่พี่อะค่ะน้องทำไม เปล่า บ้านหลังที่สิบเอ็ด น้องก็จะเอาบ้านแบบนี้เหรอ เอาไหนคะน้อง เฮ้ยอะไรเนี่ย น้องก็สามารถน้องก็สร้างบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวไปสร้างกันเลยค่ะ คือสร้างกันอยู่ดีๆแล้วเพื่อนสนิทที่โรงเรียนเข้ามาด้วยคือนารา โห คือก่อนแรกฉันอยากถามว่า คือเราจะพาไปดูห้องที่เมฆทำเองแล้วจะมาให้ทุกคนดูว่าสวยไหม ก็ไม่ก็ถือว่าได้นะ เดี๋ยวไปดูข้างล่างสวยกว่านั้นอีก อิเซนเซล จะบอกให้มีน้ำพุด้วยนะ เขาทำอะไรอ่ะ มีน้ำพุด้วยนะคะแก มีน้ำพุด้วย คือนารางงว่าฉันมี FC ด้วยเหรอ เพราะว่าเขาเขาไปถามที่โรงเรียน ฉันจะ คือฉันให้หน้าอืมเขามาทำไม เดี๋ยวให้หน้าที่น้องเขาไปก่อน เดี๋ยวฉันพร้อมเรียน บอกก่อนเล่นด้วย แต่งตัวเป็นแม่มดก่อน เป็นแม่มดก่อน เดี๋ยวฉันจะเฝ้ารอให้ FC ไปก่อน ให้ FC เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเปิดไมค์ให้ FC ได้ยินก่อน น้องไอรินวางโต๊ะเพิ่มหน่อยค่ะ เฮ้ย ใครมาตั้งอ่ะ เฮ้ย มาตั้งเต็มบ้านเลย เฮ้ย ต้องแบนค่ะ FC บอกว่ามีคนมาป่วน เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย อย่าป่วนได้ไหม เฮ้ย คือแบบ ป่วนทำไมอะอยากรู้อะ โรงเรียนเวทมนต์นะคะ เฮ้ย โรงเรียนเวทมนต์ <coughs> มันชอบกวนอ่ะ ลงมาข้างล่าง โหระวังเต็มเลยทำไมต้องมากวนอ่ะนิสัย ขอพูดคำหยาบนะนิสัยโคตรเปรตอ่ะ เดี๋ยวให้น้องคนข้างล่างลงมาแบนเลย แบนทุกคนเลย ให้เพื่อนเราเข้ามาก็พอ คือมันวางกันเต็มเลย อะไรอะน้องพิมพ์มา ประตูอยู่ไหนคะพี่อ่ะเออ เอ้ย ปึ๊บ แบนปึ๊บ น้องแบนยัง ไม่มีคนมาป่วน เนี่ยมีคนมาป่วน ตรงนี้มันยังไม่เอาออกเลย คือพี่สาบานนะคะพี่พี่ไม่ได้วาง เพราะมีคนมาป่วน แต่ข้างล่างอะหายไปหมดแล้ว พี่สาบานได้ แล้วไอ้ผู้ชายอะ ไม่สำนึกแล้วทำไมมันต้องมาแกล้งวะ ที่หลังซื้อเลย ซื้อเลย มีน้ำพุค่ะ เพื่อนไม่ยังอยู่ไหม ทุกคนเพื่อนไม่หาย จริง น้องเขาบอกว่าเพื่อนไม่หาย ไม่คือตอนนี้หาเพื่อนก่อน ไอเรื่องป่วนอะไรอะค่อยหา นี่ไงเพื่อน ไว้แบบนี้อะเนาะ แป๊บนึงนะแต่ตอนเนี้ย โอ้ย น้องเขาบอกว่าหาทางออกไม่เจอ คือตอนนี้ น้องว่าตอนนี้ตาลายเหมือนจะเป็นลม ฮะ จริงไหม น้องพี่ไม่เล่นนะ ไหนน้องอาซัน น้องอาซันยังไม่ลงมาเลย เฮ้ยไม่ใช่สิน้องไอริน ไอริน ทุกคนต้องมีนะ ทุกคนต้องมี ให้ธนูมา แล้วพี่ก็ให้กับ เดี๋ยวก็ไปใช้แบตแล้วแบตใกล้หมดค่ะ ปื้อ ไม่มีคนป่วนแล้วเย่ มีเล่นสระว่ายน้ำด้วย น้ำพุสวยมาก น้ำพุ เขาเรียกกันทำไมมาเรียกหน้าบ้านเรา เดี๋ยวบอกไปเรียนกันทุกคน ไปเรียนกันทุกคน ไป ไปเรียนกันทุกคน แป๊บนึงนะ อะไรอะ อะไร จากการที่จะเป็นคนอิสลามต้องใช้คัมภีร์อะไรคะ คัมภีร์คนสวยค่ะ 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 เพราะอิสลามทุกคนสวยทั้งนั้น รวมถึงเพื่อนฉันด้วยค่ะ ดาริส ถูกค่ะ น่าจะถูกแน่เลย เพื่อนไปเข้าห้องน้ำ เอ้า กลับมาแล้วค่ะ โดนท้าทาย เรียนว่ายน้ำ มอน ลองเราจะเขียนไปม มจุดหนึ่งโก โกหก หกค่ะ เอาออกแล้วนะไปอาบน้ำ ได้ เอาเพื่อนออกแล้ว เดี๋ยวไปจบคลิปกันที่จุดเกิดได้ปะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย